เพราะเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายภาพแบบ Exclusive หมายเลข1ถึงหมายเลข10ค่ะ หมายเลข1ถึงหมายเลข10นะคะ เชิญเลยค่ะ หมายเลข1ถึงหมายเลข10เชิญเลย ฝั่งนี้5คน อีกฝั่ง5คนค่ะ หมายเลข1ถึงหมายเลข5เดินมาฝั่งนี้เลยค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ5คนเชิญด้านนี้ค่ะ ใกล้ๆกับนะคะ มาเลยขยับมาตรงนี้อีก4คนค่ะ อีก2คนค่ะ อีก1คนค่ะ อีก1คนค่ะ โอเค รันเลขด้วยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8อีก2คนค่ะ ฝั่งนี้ด้วย2คน ฝั่งนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมองกล้องกลางกล้องกลางอยู่ไหนยกมือนิดนึงค่ะ นะขยับมาด้านนี้เลยจ้ะ ตรงได้เลยได้เลย โอเค และเดี๋ยวช่วงท้ายมารับที่คุณพี่ท่านนี้นะคะ โอเคนะ ขอกดไลค์เลยนะ มองกล้องเลยนะคะ เพราะเราให้แค่ช็อตเดียว ค่ะ1คนค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ1คนด่วนค่ะ ขึ้นมาเลยจ้ะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายแล้วนะจ๊ะเอาขึ้นมาเลย มีไหม พร้อมนะคะ1 2 3แชะค่ะ เดี๋ยวขอลงทางด้านขวามือนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยลงด้านนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ หมายเลขต่อมาเลย โอเคค่ะ หมายเลขต่อมาเลยค่ะ ขึ้นมาเลยฝั่งนี้ใกล้ๆแบบ exclusive นะคะ เราจ่ายทั้งหมดนะคะ10 กลุ่มด้วยกัน เชิญด้านนี้ค่ะ ด้านนี้อีก2คนจ้ะ โอเค ครบยังคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบนะคะ มองกล้องนะคะ ได้1ช็อตนะคะ พร้อมนะคะ กลุ่มที่2พร้อมยังเอ่ย เดี๋ยวจัดชนิดหนึ่งค่ะกดไลค์นิดนึงจะกดไลค์ถ้า ถ่ายภาพปุ๊บลงขวามือขึ้นซ้ายลงขวาเลยนะจ๊ะน้องๆจ๋า1 2 3โอเคค่ะ ขวามือเลยจ้า กลุ่มต่อไปเลยค่ะ กลุ่ม2หนุ่มนี้แล้วเชิญเลยค่ะด้านนี้เลยจ้าขยับมาด้านนี้ก่อนเลยให้เต็มก่อน5คนฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้2คนจ้ะ ฝั่งขวามือพี่กัปตันอีก2คนนะคะ ขึ้นมาเลย ค่ะเร็วค่ะ เชิญค่ะ อีก2คนด้านนี้ค่ะ ขอบัตรได้นะคะ number สาวสวยจ๋าฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้2คนเชิญเลยค่ะ มองกล้องกลางนะคะ ครบยังคะ อีก2คนค่ะ อีก2คนขึ้นมาเลยค่ะ โอเคขึ้นมาเลยจ้ะ ขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพไปพร้อมๆกัน อ่ะกดไลค์นะนับ 1มองกล้องให้ดีนะคะ 2 3แชะค่ะเชิญเลย เรียบร้อยขวามือเลยจ้า ขวามือตรงนี้เลยค่ะลูกขาวขวามือเลยค่ะ น้องๆคะขวามือเลยค่ะ ขึ้นต่อมาเลยค่ะกลุ่มต่อไป เชิญเลย ฝั่งนี้5คนค่ะฝั่งนี้5คนจ้ะ2อีก3คน3อีก2คนค่ะครบค่ะฝั่งนู้นอีก1คนเหลืออีกคนเดียว เหลืออีก1คนจ้ะซ้ายมือของพี่ไว้อีก1คนเลยจ้ะขึ้นมาเลยนะคะ โอเค ขึ้นมาเลย ฝั่งนี้บ้างค่ะมองกล้องนะคะนับ 1 2 3แชะค่ะ เรียบร้อยขวามือเลยจ้า เดี๋ยวมารับนะคะรูปขวามือเลยค่ะขวามือเลยน้องๆค่ะ ด้านล่างนะคะใครมาด้านนี้5คนค่ะ5คนด้านนี้เลยจ้า โอเค โอเค ด้านนี้2คนค่ะอีก1คนจ้าด้านนี้เลย โอเคครบไหมคะอีก1คนจ้า ด้านซ้ายค่ะครบไหม1 2 3 4 5 6 7ครบค่ะพร้อมนะนับ1มองกล้องให้ดีค่ะ2 3แชะ โอเค ขวามือเลยค่ะ ลงทางเดียว